สาธุ เมื่อกี้เป็นเรื่องของ พ่อกับลูกเนาะ ในเรื่องของ อืม ทำไมถึงทำแบบนี้อะไรต่างๆเนาะ แต่ก็เป็นหน้าที่หนึ่งที่มาพร้อมกับสถานะ ที่จะต้องช่วยดูแลเนาะ ประคับประคองกันไป ทีนี้ก็มีพ่อลูกอีกคู่หนึ่งเนี่ย มาดูว่าความแตกต่างหรือความเหมือนเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้าง จากชาดกเรื่องนี้นะ ลองดูนะ ชาดกเรื่องนี้มีชื่อว่า กปิชาดก นี่ เรื่องนี้มีความเป็นมาอย่างไร ในสมัยพุทธกาลเนี่ย มีพระรูปหนึ่ง คือมีพระเยอะเนี่ยแหละ แต่ถ้าเกิดเด่นๆเนี่ยจะมาเป็นเรื่องราวเลยนะ มีพระรูปหนึ่งเนี่ย ท่าน มีนิสัยที่ ชอบมุสา ชอบโกหก แล้วโกหกของท่านเนี่ยทำให้คนอื่นเนี่ยเดือดร้อนด้วย ทำจนเป็น นิสัยประจำตัวเลย ภิกษุรูปอื่นก็เริ่มเอื่อมระอานะ ทำไมถึงชอบโกหกอะไรต่างๆมากมาย แม้กระทั่งกับพระด้วยกันนะ ก็ยังไปโกหก ไปหาหลวงพี่รูปหนึ่งเนาะ บอกท่านท่าน ท่านไปรับไทยธรรมมาใช่ไหม ไปดีเนี่ยโยมเขาบอกว่าเนี่ยให้มาแบ่งของจากท่านเนี่ย โกหกไปอย่างนั้นนะ เพื่อได้ เข้าของทรัพย์สินอะไรต่างๆมาเป็นของตัวเองนะ แม้กระทั่งกับฆราวาสนะ พระรูปนี้ก็มุสานะ เอาโยมมาทำบุญเหรอ โอ้มาทางนี้ทางนี้ อาตมาเนี่ยได้รับมอบหมายให้เป็นตัวแทนของคณะสงฆ์ รับเครื่องไทยธรรมมาตรงนี้เลย ถวายได้เลย ก็รับของไปอย่างนั้นนะ โอ้โห การเวลาหนึ่งเมื่อเข้าฤดูหนาว อากาศก็จะเริ่มหนาวแล้ว พระรูปนี้ก็ไปมุสาอีกแล้ว ไปมุสากับนายช่างใหญ่ เออนายช่าง เออพอดีที่วัดเนี่ยมี พระมหาเถระท่านอายุเยอะแล้ว ท่านทนหนาวไม่ค่อยไหว ท่านก็มาสร้างเตาผิงไฟให้หน่อยนะ ท่านจะได้บุญใหญ่เลยเนี่ย ช่างนายช่างก็โอ้โหสาธุปลื้มนะ จะได้สร้างเตาผิงไฟให้กับ พระมหาเถระผู้เฒ่าเนาะ ก็ไปสร้างจนเสร็จเรียบร้อย แต่พอถึงเวลาเสร็จจริงเนี่ย ใครมาใช้เอ่ย ก็พระรูปนี้นี่แหละ ใช้อยู่องค์เดียวเลย ผิงอยู่คนเดียวอุ่นสบาย ภิกษุก็เริ่มเอือมระอากันใหญ่นะ เลยยังไง พาเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็บอกว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุนั้นไม่ใช่ผู้หลอกลวงแต่ในบัดนี้เท่านั้น แม้เมื่อก่อนก็เคยเป็นผู้หลอกลวงเหมือนกัน เกิดเป็นลิงได้ทำการหลอกลวงเพราะเหตุเพียงไฟเท่านั้น จากนั้นท่านก็ได้เล่าชาดกเรื่องนี้ให้ฟังเนาะ คือในสมัยหนึ่งเนี่ยมีครอบครัวพราหมณ์ผู้หนึ่ง มีพ่อมีแม่มีลูกเนาะ ก็เป็นครอบครัวอยู่กันสามคนนี้แหละ แต่พออยู่ๆมาเนี่ยนางพามณีนะผู้เป็นภรรยาก็เกิดล้มป่วยแล้วก็เสียชีวิตจากไป ผู้เป็นพ่อก็จัดงานศพนะ แล้วเกิดสลดใจเนาะว่าชีวิตเนี่ยมันไม่แน่ไม่นอนเลย ก็เลยพอจัดงานศพภรรยาเสร็จเนี่ยก็เลยตัดสินใจแล้ว ไม่ขออยู่ครองเรือนแล้ว สละสมบัติทั้งหมดเลย เรียกญาติเรียกพี่น้องเลี้ยงเรียกคนรับใช้เนี่ยมารับไป ตัวเองก็สละทั้งหมดแล้วก็ออกบวช เป็นฤาษีอยู่ในป่านะไปกับลูกชายเนาะ ก็ไปอยู่นะลูกชายก็เป็นดาบสน้อย พ่อก็เป็นฤาษีนะเดินเข้าไปก็สร้างอาสมอยู่กลางป่า นะปฏิบัติธรรมอย่างมีความสุขเนาะ ฝ่ายดาบสน้อยเนี่ยแม้เป็นเด็กน้อยเนี่ยก็ขยันนะเดินเก็บผลไม้ป่าเนี่ย ด้วยความสนุกสนาน หรือบางวันก็มากับฤาษีผู้เป็นพ่อ แต่ระหว่างที่เดินไปเดินมาอยู่ในป่าเนี่ย ท่านฤาษีก็เห็นว่า มีเจ้าลิงตัวนึงเนี่ยแอบมองตลอดเลย มองตลอดแม้กระทั่งเดินเข้าไปในป่าลึกเนี่ยมันก็โหนต้นไม้ตามไปดูนะ ท่านก็เริ่มระวังนะว่าลิงตัวนี้เนี่ยมันจะมีอะไรหรือเปล่าเนาะ หรือแม้กระทั่งตอนที่ท่านนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมเนี่ย เจ้าลิงตัวนี้ก็จะมาเฝ้าดูตลอดเลย เฝ้าดูอยู่ห่างๆนะ วันหนึ่งเนี่ยในระหว่างที่ท่าน ออกไป หาของป่าเนี่ยหาผลไม้ต่างๆท่านก็รู้ด้วยญาณว่าตอนนี้ ที่อาสมของท่านเนี่ย มีเหตุการณ์ไม่ปกติแล้ว จึงรีบพาลูกชายเนี่ยกลับมาที่อาสม พอเปิดเข้ามาในอาสมนั้นแหละ ก็เห็นว่า ในอาสมเนี่ยข้าวของถูกรื้อหมดเลยก็จะกระจายพังหมดเลย ดาบสน้อยลูกชายของท่านนะก็ได้บอกผู้เป็นพ่อว่า พ่อจ๋า ทำไมเนี่ยเราอุตส่าห์เข้ามาบวชอยู่ในป่าแล้วเนี่ยทำไมถึงมีโจรเข้ามารื้อข้าวของถึงที่นี่เลยล่ะ พระฤาษีก็ตอบกับลูกชายว่า ลูกชายเอ๋ยเนี่ย มันไม่ใช่คนหรอกนะที่มารื้อข้าวของเนี่ย แต่เป็นเจ้าลิงที่มันเฝ้าดูเราอยู่ทุกวันนี่แหละ แอบเข้ามาในอาสมแล้วก็ทำลายข้าวของของเรา ขึ้นชื่อว่าลิงป่าเนี่ยมีนิสัยดุร้ายแล้วก็ ชอบ ล่อลวงด้วยวิธีการต่างๆเพื่อให้ คนเนี่ยตายใจแล้วก็ไปทำสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นมาก็ได้เตือนลูกชายเอาไว้เนาะ วันเวลาก็ผ่านไป ฤดูหนาวก็มาถึงแล้ว ผู้เป็นพ่อเนาะพระฤาษีก็ พาลูกชายนะ มาที่กล่องเก็บของแล้วก็หยิบหนังเสือขึ้นมาให้ห่มนะ บอกลูกชายว่าให้ห่มเอาไว้ในช่วงฤดูหนาว แล้วก็มานั่งผิงไฟอุ่นๆนี่แหละ เราจะได้นั่งสมาธิได้อย่างดีเนาะระหว่างที่บอกลูกชายเนี่ยเจ้าลิงจ๋อก็มาแอบมองเหมือนกันนะ ทั้งสองท่านก็นั่งสมาธินะทำสมาธิอยู่ แต่ตอนทำสมาธิเนี่ยผู้เป็นพ่อทำสมาธินิ่งไปแล้ว ส่วนผู้เป็นลูกเนี่ยสมาธิยังไม่นิ่ง ในขณะนั้นเองเนี่ยมีเสียงดังกอกแกกอยู่หน้าประตู ลูกชายก็สงสัยว่าเสียงอะไร จึงออกไปชะเง้อที่หน้าประตู มองออกไปที่หน้าประตูเจอ ฤาษี <laughs> โอ้ใส่ชฎาเลยใส่หนังเสือมาเลยเอ๊ะ มีฤาษีทนหนาวอยู่หน้าประตูนี่นะ ก็ได้ กล่าวเชื้อเชิญเข้ามานะหลบหนาวอยู่ในอาสมด้วยกันนะมาผิงไฟด้วยกัน แต่จังหวะนั้นเองเนี่ย ผู้เป็นพ่อเนาะพระฤาษีก็ไหวตัวทันนะหยิบคบเพลิงแล้วก็ลังลูกเอาไว้ไม่ให้เปิดประตูเนาะแล้วท่านก็บอกว่านี่ไม่ใช่ฤาษีที่ยินดีในความสงบและความสำรวม แต่เป็นลิงที่เที่ยวโคจรอยู่ตามกิ่งมะเดื่อ มันเป็นสัตว์ประทุษร้ายฉุนเฉียวและมีสันดานลามกถ้าเข้ามา อยู่ยังณบรรณศาลาก็จะพึงประทุษร้ายบรรณศาลานะก็คือว่ามันเป็นลิงปลอมตัวมา ท่านก็เอาคอเพลิงเนี่ยจี้เข้าไปนะเนี่ยเป็นลิงจริงด้วยนะโหใส่ยูนิฟอร์มหมดเลยเพราะว่าลิงตัวนี้ไปเอาเครื่องแบบฤาษีเนี่ยจากซากศพฤาษีเนาะเอามาสวม ก๊อปปี้นะก๊อปปี้ฤาษีมาเลยนะปลอมมาอย่างนั้นนะ ก็ทำการขับไล่ไปลิงก็ นะหนีออกไปเนาะ ก็ไม่กลับมาอีกเลยเนาะ พอท่านได้รับจบนะก็ได้ นะ สั่งสอนเสร็จแล้วก็มีผู้ที่มีดวงตาเห็นธรรมนะเป็นพระโสดาบ้าง พระสกิทาคามีพระอนาคามีบ้างนะในพระไตรปิฎกได้บอกไว้งี้นะ สรุปชาตินี่ ลิงเกเรนะนั้นลิงเกเรก็ถือกำเนิดเป็นภิกษุผู้โกหกหลอกลวงนะคือภิกษุที่ชอบพูดมุสาเนาะ ดาบสน้อยถือกำเนิดเป็น พระราหูพระฤาษีก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่ท่านก็เป็นพ่อลูกกันมา ข้ามภพข้ามชาติเลยเนาะนี่ก็เป็นประวัติหนึ่งเนาะฉะนั้นในเรื่องของการที่เราจะ สอนลูกเนี่ยบางอย่างเราก็สอนครบแล้วนะแต่ด้วยความที่ ลูกหลานเราอาจจะดูว่าเป็นเด็กน้อยอยู่ยัง ไม่บรรลุนิติภาวะเนาะความคิดอะไรต่างๆก็อาจจะได้ประมาณหนึ่งก็ต้องช่วยกันดูแลให้ดีเนาะเดี๋ยวปิดท้ายบุญปลื้มๆเนาะ ไม่รู้ตอนนี้ยังปลื้มอยู่ไหมยี่สิบสองเมษายนนะเราให้ชม ประมวลภาพอันนี้กันจะได้นึกถึงบุญในวันนั้นนะ